สวัสดีวันอังคารจ้าเช้าวันอังคาร ขอให้ทุกคน จงปังปังร่ำรวยร่ำรวยเงินทองจ้า ยายจีนก็อยู่หนองหินคือเก่านี่ล่ะพี่น้องค่ะขายแตงโมพุ่นน่ะ ทวงเต้นเด้พี่น้องมื้อนี้ลมลม เสียงลมอยู่เบิดคืนตึงตึงอยู่ลมแรงคือลมฝนนี่ พุ่นน่ะลมเบิ่งบรรยากาศโลดพุ่น บรรยากาศร้านยายจีนจ้า แตงโมหวานหวานสดสดจากสวนจ้า เปิดขายซุมื้อพี่น้องคะ ขายทุกวันเลยแตงโมสดสดจากสวน ยายจีนพาส้มหน้าร้าน ถุงละห้าสิบ ลูกละสี่สิบสามลูกร้อยก็ได้พี่น้องค่ะพุ่นนะ สวนครัวผักอีตูแกงเห็ด สวยมาก แตงโมสวยๆสดๆ หวานหวาน จากสวนตาพองยายจีนจ้า บรรยากาศตอนเช้าเช้าพุ่น อากาศเย็นดีดีมื้อนี้ตื่นแต่เช้า มาจัดร้านพี่น้องค่ะ แต่งหน้าร้าน ขอบคุณมากที่เข้าชมยายจีนจ้าขอบพระคุณมากมากจ้า